โอ้ยปะโถเอ้ย เฮ้ยเดินมาเพลินเกินลืมทางกลับบ้านจนได้เฮ้ยไม่น่าเลยเราเฮ้ยแต่ก็ยังดีโชคดีที่พกหิน recall มาด้วยนะเนี่ย เฮ้ยจะได้กลับบ้านแบบสบายๆหน่อย เออ ค่อยยังชั่วหน่อยตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้กลับบ้านแล้วนะเนี่ย โย่แล้วทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว mod กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้รีวิว mod กันมาสักพักหนึ่งเลยนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มี mod ที่ชื่อว่า Recall Stone Mod มารีวิวนั่นเองซึ่งตัวของ mod นี้เนี่ยก็จะเพิ่มหินมาทั้งหมด 3 อันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอปรากฏแค่ 2 อันก่อนนะครับส่วนอีกอันนึงเนี่ยเก็บเป็นความลับครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไมถึงผมยังไม่เอามาปรากฏตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวของหินนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณสามารถ teleport ไปยังที่ที่คุณอยาก teleport แบบยังไงพูดไงดีที่คุณเซตไว้แบบนี้ดีกว่านะครับไม่ถึงกับคำว่าอยาก 100% นะครับที่คุณเซตพื้นที่ไว้นะครับว่าคุณจะ teleport ไปตรงไหนตรงไหนนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็มีแขกรับเชิญพิเศษมาในการรีวิว mod นี้โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยผมก็รู้จักอย่างดีมากครับเป็นคนที่ผมรู้จักกันแบบรู้จักกันมานานแล้วอะครับแบบ จะเรียกว่ารู้จักตั้งแต่เกิดเลยก็ได้นะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเขาก็คือ ฟิลนั่นเองนะครับชื่อเล่นเขาชื่อฟิลนะครับเอาง่ายก็คือ ID ผมนั่นแหละนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีก ID หนึ่งของผมนะครับที่ผมจะเอามาทดลองในตัวของ mod นี้ที่จริงเรียกว่าเอามา present ใน mod นี้แล้วนั่นเองนะครับเพราะผมได้ทดลองกับตัวของตัวนี้ไปแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมฆ่าเขาไปนั่นเองใช่ไหมฟิลถ้าฉันฆ่านายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ต้องมีอะไรตกออกมาจากตัวฉันน่ะสิถามอะไรแปลกๆเนี่ย แล้วเราก็โหผมนี่ความสามารถสูงครับคุยกับตัวเองด้วย <laughs> นะครับซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาของคลิปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมีเด็กในโรงเรียนที่ตอนนั้นเหมือนน้องเขายื่นโทรศัพท์มาให้คุยก็คือเด็กบนรถตู้ของผมนั่นแหละครับเขาเพื่อนเขาบอกว่าให้บอกว่ามีคนโทรมาหานะครับซึ่งถึงแม้เขาจะไม่ได้โทรมาในโทรศัพท์ของผมแต่ว่าก็ โทรมาในโทรศัพท์ของรุ่นน้องนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รุ่นน้องของผมเขาอยากไอ้นี่ครับอยากให้ผมพูดในคลิปผมก็โอเคได้ครับมาพูดไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาฝากมานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นเนื้อหา mod นี้กันเลยดีกว่านะครับว่าตัวของ mod นี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือ Recall Stone นะครับซึ่ง Recall Stone ก็ตรงไปตรงมาเลยครับก็คือหินที่สามารถ Recall ได้โดยที่วิธีการ craft เนี่ยก็จะมีตัวของหินเนี่ยที่จริงวางเป็น stone จะจำง่ายสุดนะครับก็คือใช้หินเนี่ยเอามาวางรอบๆ4อันแบบนี้แล้วก็ Ender Pearl 4อันแล้วก็ Diamond อีก1อันนะครับเพื่อที่จะสร้างตัวของ Recall Stone แบบปกตินะครับ ซึ่งถามว่า Recall Stone เนี่ยมันสามารถใช้ยังไงครับโอเค อันนี้เนี่ยให้ฟังดีๆนะครับ ก็คืออันนี้ให้เรากดตัว shift ครั้งหนึ่งนะครับ กดตัว shift เนี่ยครับ กด shift แล้วก็กดเมาส์ขวาครับปั๊บ มันก็จะให้เราใส่ชื่อที่เราคิดว่าเราจะจำสถานที่นี้ที่ได้นะครับ โดยอันนี้เนี่ยผมจะตั้งว่า umbrella แล้วกัน bre เอ้ยเดี๋ยว im มาจากไหน umbrella นี่ครับ แล้วก็ mark location ครับ โอเค แล้วก็ โอ้โห แหม่คิดถึงมานาน ฝนมันตกแล้ว ฝนตก โอ้โห ฉากนี้ไม่ได้เห็นมานาน แล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะ toggle downfall แล้วครับ โอเค นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น อุ๊ย เดี๋ยว อุ๊ย หมูมันโผล่มาจากนรกเฉยเลยนะครับ โอเค นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเซตตัวของไอสถานที่เรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าผมแบบสมมุติว่า อันนี้ผมสมมติสถานการณ์นะครับ สมมติว่าผมไปเดินป่าครับ แบบลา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 โอ้ เที่ยวป่าสนุกจังเลย โอ้โห แล้วเกิดประมาณว่า เฮ้ย สวยแล้ว เฮ้ยลืมที่กลับบ้าน กลับบ้านไงวะ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็สามารถตอบปัญหาของคุณได้นะครับ โดยอันนี้เนี่ยวิธีการใช้ก็ไม่ยาก เดี๋ยวผมขอทำการ game mode 0กันก่อนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แสดงให้เห็นนะครับ ว่ามันสามารถใช้ได้ game mode 0ได้ แล้วผมก็ตกต้นไม้มาอย่างที่เห็นกันเลยทีเดียว ให้เรากดเมาส์ขวารอบนึงครับปุ๊บ เรียบร้อยครับ แล้วก็จะมีcooldown 10 วิด้วยนะครับ แล้วก็จะสังเกตนะครับ ตรงไอตัวของเทคสีเขียวๆนะครับ ที่เขียนว่า current charge มันเป็น8/10 แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่าทำไมมันถึงกลายเป็น8/10 อันนี้เมื่อกี้ผมกดไปอีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็น6/10 นะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยมันจะมีชาร์จในตัวของไอตัวของ Recall Stone ด้วยนะครับ คือเอาง่ายๆคือไม่อยากให้แบบยังไง คือกดแบบกดรัวๆแบบนี้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็โอเครู้สึกว่าโอเค มันจะได้ไม่โกงไปนะครับ ในการที่แบบมีการ limit แบบนี้ด้วยนะครับ แล้วถามว่า เอ้ย แล้วถ้า Recall Stone เนี่ยมันไอตัวของชาร์จเนี่ยมันหมดแล้ว แล้วเราสามารถเติมมาใหม่ได้ไหมครับคำตอบคือได้ครับ โดยการที่เราจะต้องเอาตัวของ Ender Pearl มานะครับนี่ Ender Pearl แบบนี้เลยครับ Ender Pearl แบบ Ender Pearl แบบนี้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ย Ender Pearl อันนี้เนี่ยจะเพิ่มได้ทั้งหมด 5 ชาร์จนั่นเองนะครับนี่อันนี้4บวก5ก็ได้ 9 แบบนี้นั่นเองนะครับนี่อาจจะต้องมีการคิดคณิตศาสตร์เบื้องต้นกันนิดนึงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น9/10 แล้วนั่นเองนะครับแล้วถามว่ามันสามารถเติมเกินได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับ ถ้าสมมติว่ามันทับ10 แบบนี้เนี่ยคือถึงแม้อันนี้มันจะบวก 5 ก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้ามันตันมันก็ตันที่ 10 เหมือนกันนั่นเองนะครับไม่สามารถแบบไปแบบเลขสูงเกินแบบนี้ได้นั่นเอง แล้วก็อันต่อไปครับก็คือ Dimension Stone นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสามารถทะลุมิติได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามันทะลุมิติกันยังไง ด้วยอันนี้เนี่ยวิธีการเซตพื้นที่ก็เหมือนเดิมครับ ให้เรากด shift เมาส์ขวา แล้วก็ตั้งชื่อที่เราคิดว่าจะจำได้ อันนี้ตั้งเขียนว่าชื่อแล้วกันอ่ะโอ้โห ตั้งกันแบบอินดี้กันเลยทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมก็จะเดินเข้าไปในนรกกันก่อนนะครับ โอเค มาแล้วก็ผมก็เข้าไปในนรกเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยอันนี้เนี่ยผมจะกดอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่า you cannot cross dimension with this stone ก็คือคุณไม่สามารถข้ามมิติโดยการใช้ไอตัวของหินนี้ได้นะครับ แต่ถ้าผมอยากข้ามเนี่ยก็ต้องใช้เป็นหินนี้ครับที่มันกลายเป็นชื่อแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือผมต้องใช้ตัวของ dimension stone นะครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนผมขอแสดงวิธีการ craft กันก่อนดีกว่านะครับ เมื่อกี้ผมลืมไปขออภัยนิดหนึ่งนะครับลืมแสดงวิธีการ craft ให้ดูก่อน ซึ่งวิธีการ craft อันนี้เนี่ยก็ไม่ยากครับ จะใช้ Blaze Rod ทั้งหมด 4 อัน Recall Stone อันหนึ่งแล้วก็ Ender Pearl นะครับ ซึ่ง Recall Stone อันนี้เนี่ยห้าม mark มาก่อนด้วยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าอันนี้มันเป็นแบบ unmark เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าใช้ก่อนนะครับ ถ้าคุณจะเอามา craft ตัวของ Recall Stone เอ้ยไม่ใช่ตัวของ Dimension Stone นะครับ ขออภัยนิดนึง โอเค แล้ววิธีการกลับครับก็ง่ายๆครับ กดเมาส์ขวาอีกรอบหนึ่ง คุณก็จะกลับไปแล้วนั่นเองนะครับ แล้วถามว่าไอตัวของ Dimension Stone เนี่ย อันนี้เนี่ยมันสามารถแบบอยู่แบบในมิติเดียวใช้กันได้ไหมครับ ก็คำตอบก็คือได้ครับ แต่ว่ามันเปลืองมากๆนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยใช้ทั้งหมด 5 ชาร์จเลยนั่นเองนะครับ ในการใช้ 1 ครั้งเท่ากับ Ender Pearl 1 เม็ดกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นอะไรที่แพงมากครับ อันนี้โอเคเราก็มาเติมชาร์จกันนิดนึงแล้วกันนะครับ นี่มาเอาไปตบแปะชาร์จ ตบแปะชาร์จเรียบร้อยครับ ชาร์จเต็มแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่ผมยังเก็บเป็นความลับอยู่นะครับ นั่นก็คือตอนนี้เนี่ยมันจะถูกเปิดเผยเปิดโปงออกมาแล้วนะครับว่ามันคือหินอะไร มันก็คือ follow stone นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็อันนี้จะยังไม่มีให้เห็นตอนนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมกำลังจะมีให้เห็นในขณะตัวของเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยอย่างแรกเนี่ยผมต้องฆ่าตัวเองก่อนนะครับ ก็คือฆ่าไอคนนี้ครับ ก็แล้วก่อนนะฟิลนายได้เป็นหนูทดลองของฉันอีกแล้วนะเมื่อกี้ก็ทดลองกับฉันอะไรอีกเนี่ย โอ้โห โอเคครับ มาเรียบร้อยครับ ก็จะได้ player essence มาอันหนึ่ง ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่สามารถ craft ได้ด้วย อาจจะมีบางคนที่จริงน่าจะมีหลายคนที่สังเกตตรงนี้แล้วนะครับว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย player essence เนี่ยมันมีอยู่ตรงนี้อยู่แต่ว่าผมไม่ได้พูดถึงเลยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเห็นนะครับว่าถ้าผมเป็นแบบไอ้อันเนี้ยเอาเมาส์ไปจี้เฉยๆจะไม่มีแบบว่ามันเป็น player อะไร แต่ว่าถ้าผมไปฆ่าคนเนี่ย อย่างเช่นอันเกี้ยผมไปฆ่าตัวของผมเองนะครับ ผมก็จะได้ essence of ชื่อของคนนะครับ ก็คือชื่อตัวของอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วถามว่า เอ้ย แล้วได้อันนี้มาแล้วไงเนี่ย นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าคุณได้ essence มาแล้วเนี่ย คุณสามารถสร้างตัวของ follow stone ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันบั๊กอยู่นั่นเองนะครับ โดยที่ผมทำการบ้านมาครับ ก็คือเมื่อไอตัวของ patch เก่าๆนะครับ คือมันจะสร้างใช้วิธีการสร้างโดยใช้ recall stone กับ player essence นะครับ แล้วมันก็จะได้ follow essence มา เอ้ยจะได้ follow stone มานั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่มันบั๊กเนี่ยก็คือ 1 คือถึงแม้คุณจะ craft ออกมามันก็ใช้ไม่ได้นะครับ โดยอันนี้เนี่ย แล้วก็อันที่2เนี่ยคือผมไม่รู้ว่าอันนี้เขาตั้งใจหรือเปล่านะครับ คือเขาให้เอาตัวของไอ้ recall stone อันนี้เนี่ย ที่ถูก mark ไปแล้วนะครับ นี่เอามาใส่นะครับ คือจะเป็นอันไหนก็ได้ที่มัน mark ไปแล้วครับ แล้วก็เอามาใส่ในตัวของ ไอ้ crafting เนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่ามันเป็นไอเทมแบบช่องเป็น texture error อยู่เลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้ด้วยนะครับถึงแม้ผมจะกดเอาตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยให้มันเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งขึ้นมานะครับผมก็ไม่สามารถ teleport ไปหาตัวนั้นได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นบั๊กนะเพราะว่าในตัวของ patch เก่ารู้สึกว่าจะเล่นได้นะแต่อันนี้ patch นี้มันยังเล่นไม่ได้นะก็คงต้องรอให้ทางผู้พัฒนา mod เขาแก้บั๊กในส่วนนี้ไปก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าคลิปนี้จะถึง 1,000 ไลค์กันหรือเปล่านะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดกันได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตามข่าวสารของผมนะครับก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook ส่วนตัวของผมเลยนะครับลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับก็นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมก็ยัง cast อารยาเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้เนี่ยก็จะพยายาม cast ให้หมดเลยนั่นเองนะครับก็คือเล่นให้หมดทุก chapter นะครับถึงแม้ผมจะไม่รู้ว่ามันมีกี่ chapter ก็ตามแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่ง spoil นะเพราะผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีกี่ chapter นะครับก็ช่วงนี้ก็จะอัพแบบทุกๆวันเลยนะครับตัวของอารยานะครับแล้วก็หลังจากที่ผม cast อารยาเสร็จนะครับก็จะกลายเป็น Minecraft แบบสายทุกวันนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยผมก็เริ่มมีเวลาว่างเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วนะครับหลังจากที่สอบกระจงกระจุยกระจายเกี่ยวกับมหาลัยเลยนะครับช่วงนี้ก็พ้นช่วงสอบไประดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ายังไม่มีสอบ 100% นะครับก็ยังมีบ้างไม่มีบ้างแบบนี้นะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มว่างเอาเป็นว่าช่วงนี้ผมจะกลับมาโดยสรุปคือช่วงนี้ผมจะกลับมาอัพคลิปแบบทุกวันอีกแล้วนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้เฮ้ยหากใครชอบหรือติดใจคลิปวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามผมที่ Facebook ส่วนตัวของผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานของผมต่อนะครับ